วันนี้จะมาสอนวิธีเข้าแอป เพ้นท์ สาม ดี นะครับ ไปดูกันเลย อย่างแรกเรากดไปที่รูปกระจกตรงนี้ หรือไม่ก็ปุ่มคีย์บอร์ดที่เป็นรูปกระจกก็ได้นะครับ ต่อมาเรากดตรงนี้ แล้วเรากดคำว่า Paint ได้เลย กดเข้าไป ถ้าเกิดมี เอฟ เอส สาม ดี กด Next ได้เลยพอเราเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ อย่างเช่น สร้างบ้านในเกม Minecraft อะไรพวกนี้นะครับ แต่น้องตูนขอเป็นขับรถและสร้างรถนะครับกันละครับ ขอสร้างรถหน่อยนะครับ เราเสร็จแล้ว อันนี้มีไว้สร้างอุปกรณ์ อันนี้มีไว้ทำอะไรก็ได้ อันนี้มีไว้ปรับแสงสว่าง อันนี้มีไว้พิมพ์ อันนี้มีไว้ทำรูปนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้ก็ได้ตามใจชอบนะครับ แล้วนี้เราทำรูปทรงต่างๆนะครับ แล้วอันนี้ทำรูปทรงต่างๆ เอานี้เป็นรูปนะครับ เท่านี้ระบายสีตามคนได้เลยนะครับเอ้นี่ตามใจชอบได้เลยนะพอออกนะต้องกดตรงนี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ